สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องติ๊ก เช่นเคยนะคะ ช่องร้านลุงของเก่าสามชัย channel นะคะ ก็ วันนี้อากาศเย็นดีฝนตกนะคะ ฝนตกเพิ่ง เพิ่งเสร็จนะคะ อากาศก็เย็นเย็น เย็นนิดหน่อย นะวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง ผู้ติดตาม ฮานอย ก็มาพบกับติ๊กแล้วนะ อ่าเราก็มาคุยกันเรื่องหวยหวยทุกชนิดคุยกัน อ่าพูดกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางเด้อ อ่าแนวทาง อ่านะคะก่อนอื่นนะคะติ๊กจะทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการ อ่า เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวย หวยทุกชนิดนะคะเป็นแนวทางนะคะแล้วแต่ใครจะจับเอาเด้อ อ่าเป็นการคาดคะเนนะคะ อ่า แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่า พิจารณาด้วยนะคะว่ามัน ถูกต้องไหมนะคะหรือว่าถูกใจไหมนะคะอ่าถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ ฝากกดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะคะ เอาวันนี้เป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะถึงแม้ว่าผลของ วี ไอ พี ก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเข้ามาในหน้าเว็บ วันนี้มันช้านิดนึง แต่ วี ไอ พี ก็เข้าอยู่นะ วี ไอ พี ก็เข้าอยู่ ในหน้าเว็บอ่าพิเศษนะพิเศษนะที่ก็เปิดเข้าไปดูในเว็บแหละ นะ พิเศษมันก็เข้าหกสี่เนาะ เอ้ยสี่หกเนาะสี่หกแล้วก็ ห้าหนึ่งติ๊กก็ให้กลับตัวนะของติ๊กมันก็จะเป็น หกสี่กับหนึ่งห้าเนาะพิเศษก็แสดงว่าก็โอเคอยู่ แล้วก็ฮานอยธรรมดาฮานอยธรรมดาติ๊กก็ว่าอยู่ มันต้องมาแปดศูนย์แน่นอนแต่ว่าก็เลย ไม่เอาดีกว่าเอาเก้าศูนย์ลง มันก็เลยไม่โอ้ เสียความรู้สึก เสียความรู้สึกแต่ว่ามันก็เข้าหกสี่นะเข้าหกสี่เต็มๆเด้อเข้าหกสี่เต็มๆให้รูดหกก็โอเคอยู่นะ ก็ วี ไอ พี ก็เข้าสิบเจ็ดรอรอสองตัวบนนะรอสองตัวบนสองตัวบนหนู หนูก็ดูผ่านเว็บนี่แหละ มันยังไม่ขึ้น ก็รอลุ้นว่ามันเข้าตามที่ติ๊กบอกในคลิปคลิปที่แล้วไหม นะคะ อ่า ก็เป็นที่น่าพอใจ ถ้าใครถูกหรือไม่ถูกก็คุยกันใต้คลิปนะอ่าก็ ก็มีคนเข้ามานะคะ เอฟ ซี ก็เข้ามานะคะก็เข้ามาคุยกันนะคะ อ่าผ่าน ผ่านใต้คลิปก็เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะคะคนที่ถูกนะคะก็อย่าลืมนะคะอ่าเงินส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญด้วยนะคะแบ่งปันทำบุญด้วยนะคะทำบุญเล็กทำบุญน้อยก็ได้บุญเท่ากันนะคะ ก็อย่าลืมเพื่อที่จะทำบุญเพื่อที่จะเสริมบารมีตัวเองนะคะเสริมบารมีเสริมให้ครอบครัวของท่านนะคะ ได้ มีความสุขนะคะทำการค้าตำแหน่งงานก็จะได้ ดีขึ้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ่ะ เรามาคุยเรื่อง ฮานอยวันพรุ่งนี้เด้อฮานอยวันพรุ่งนี้ก็เตรียมปากกา เข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะ อ่า คนที่ส่งไลน์มาหาหนูวันนี้อ่าตรงที่ช่วงพอดีว่างพอดีขอเน้นๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยติ๊กให้หกห้าไปนะเพราะว่าติ๊กไม่รู้ว่าติ๊กจะเน้นตัวไหนติ๊กก็ให้หกห้าไปหกห้ากับ หกห้ากับอะไร หกห้ากับเจ็ด หกห้ากับเจ็ดหกหรือแล้วก็สามหกนี่แหละ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีติ๊กก็ไม่รู้ว่าติ๊กจะจะเน้นตัวไหนอ่ะ นะเพราะว่ามันเป็นเพียงคาดการณ์ติ๊กคิดว่ามันจะมาเฉยๆนะคิดว่ามันจะมาอ่า ก็เข้าไม่เข้าก็อย่าว่าติ๊กนะคะ อ่ะเตรียมปากกากันหรือยังเนาะ อ่าถ้าใครเตรียมปากกาแล้วก็ ติ๊กจะพูดแล้วนะ วันนี้อากาศไม่ มันก็เย็นอยู่แต่ก็กลัวไฟดับเนาะที่อำเภอนี้ไฟดับบ่อยนะฝนไม่ตกก็ไฟดับ ลมนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไฟดับไม่ลมก็ไฟดับนะ ก็มันก็จะอย่างนี้แหละนะคะก็ก็ต้องรีบทำรีบทำให้เสร็จ พรุ่งนี้ติ๊กคิดว่าติ๊กจะลง ติ๊กทำสูตร ติ๊กทำสูตรวันที่วันที่หนึ่งมิถุนาไว้แล้ว วันที่หนึ่งมิถุนาไว้แล้วจะลงให้ หรือจะไม่ลงให้ เลขฝันก็มี ก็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 ขอดูว่ามันมีเวลาไหมนะ ก็ขอดูว่ามันมีเวลาไหม แต่ก็ก็คือยังไงก็หลักๆก็ขอลงฮานอยก่อน เพราะว่าถ้าเกิดใกล้วันวันที่หนึ่งก็จะจะว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดลงให้ต้นๆนะ ลงให้ต้นๆมันก็ดีเอ่ออีกประมาณสักสามสี่วัน อีกประมาณสักสามสี่วันที่ค่อยลงเพราะว่าพอดีลอตเตอรี่มันจะมาพอดีนะ ลงในช่วงที่ลอตเตอรี่มันจะมาอ่าอุดหนุน ถ้าใครจะซื้อก็อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนไทยเงินจะได้เข้าหมุนเวียนในประเทศของเราเด้อพี่น้อง อ่ะ วันที่สิบแปด เดือนห้า หกสาม ฮานอยสามนอยนะคะวันนี้ให้กี่ตัววันนี้ให้ยี่สิบตัวหรือเปล่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบเท่าเดิม นะ ยี่สิบตัวเท่าเดิม เมื่อวานนี้ลงสิบเมื่อวานนี้ลงสิบแปดเหรอหรือสิบหก แต่ก็เข้า นะ แต่ก็เข้าเอาดูผลดูผล ดูผลก่อน น่าจะมาแล้วมั้งทำไมช้าจังเลย เว็บทำไมอัปเดตช้าจังเลย มันสองทุ่มแล้วสองทุ่มกว่าๆแล้วจะสามทุ่มแล้ว เอาเราต่อเลยเนาะ ไม่ต้องรอมาละ ไม่รู้จะ ไม่รู้เว็บอะไร เข้ามาดูในเว็บมันก็ไม่ได้ อ้าว ก่อนที่ไฟจะดับ นะคะ เริ่มแล้วนะบรรทัดที่หนึ่งนะบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่งคือ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า บรรทัดที่สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้า บรรทัดที่สาม หนึ่งเก้า สองหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด บรรทัดที่ สี่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าแปด บรรทัดที่ห้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด นะคะ อ้าว ถ้าใครฟังไม่ทันนะ ให้ย้อนกลับไปดูนะคะ อ่าแล้วก็ คุยกันนะคะว่าฟังได้ตัวไหนบ้างนะคะ อยู่อยู่คอมใต้คอมเมนต์เด้อเอ้ยใต้ใต้คลิปเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะใครถูกไม่ถูกก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเด้อเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ติ๊กหน่อยเออ นะคะอ้าวแล้วมาดูรูดนะคะเอาเลขรูดของเรา รูดของเราคือ ติ๊กให้รูดสอง นะให้รูดสองกับรูดห้า แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะรูดสองกับรูดห้า วิ่งเก้ากับวิ่งสี่ นะ อ่าก็ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไม่เข้าอย่าว่ากัน ถ้าใครจะซื้อนะถ้าใครจะซื้อให้กลับตัวเอานะติ๊กไม่กลับตัวให้นะ ให้กลับตัวเอานะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าติ๊กเพียงเพียงคาดการณ์และก็แนวทางเฉยๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อนะ อ่า วันนี้ใครทานข้าวกับอะไรคอมเมนต์หน่อยเด้อวันนี้ติ๊กกินซุปมะเขือ กับ ปิ้งปลาทู กับส้มผักเสี้ยน เข้ากันมากเลย แต่ถามว่ากินได้เยอะไหมไม่ กินไม่ได้เยอะ กินได้นิดเดียวนะกินได้นิดเดียว ก็ มีคอมเมนต์หนึ่งที่คุณพี่ คุณพี่อะไรเนาะจำจำชื่อคุณพี่ไม่ได้ ทักว่าผอมก็ขอบคุณนะคะที่ทักว่าผอมมีแต่คนว่าติ๊กอ้วนนะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ งานเยอะกินมันอากาศร้อนกินข้าวได้น้อยตอน กินข้าวได้น้อยทุกคาบนะ ก็ ขอบคุณที่ <laughs> ให้กำลังใจในการที่จะผอมนะคะอ่าเพราะว่าเสื้อผ้ามันใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> มันมันเยอะนะมันเต็มตู้หมดแล้ว <laughs> เต็มราวตากผ้าไปเลยมันไม่มีตัวจะใส่แล้วเพราะว่าติ๊กอ้วนติ๊กก็ต้อง อ่าควบคุมการกินบ้างนะคะ อ่า มันก็ต้อง มีการบังคับตัวเองบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านจง โชคดีมีชัยโชคดีมีทรัพย์ขอให้ทุกท่านจงมีบารมีอยู่ในตัวของท่านจงมีบารมีเข้าบ้านนะคะขอให้ทุกท่านจงมีพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณนะคะให้อยู่ในตัวท่านและก็ครอบครัวของท่านนะคะขอให้ทุกท่านจงมีเงินทองไหลมาเทมาเข้าในบ้านของท่านนะคะขอให้ทุกท่านพ้นภัยจากโรคร้ายทุกประการทั้งปวงนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ